ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่เราพาคุณไปสำรวจนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกแห่งการขนส่ง การออกแบบและสมรรถนะระดับสูงแม้ว่าช่องของเราจะเน้นไปที่รถยนต์หรูหราเป็นหลัก แต่วันนี้เราจะพาคุณก้าวออกจากถนนและขึ้นสู่รางรถไฟ ในวิดีโอพิเศษนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในโครงการคมนาคมที่น่าตื่นเต้นที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นคือรถไฟความเร็วสูงไทยปี สองพันยี่สิบหก รถไฟหัวกระสุนความเร็วสูงนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า เทคโนโลยีและการเชื่อมต่อยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนโฉมการเดินทางในประเทศไทยไปอย่างสิ้นเชิง รถไฟหัวกระสุนไทยปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศในการเข้าสู่ยุคขององค์การคมนาคมทางรางขั้นสูงโครงการนี้ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อเมืองสำคัญต่างๆ เช่นกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา และในอนาคตจะขยายต่อไปถึงหนองคาย เพื่อเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงแพนเอเชียที่ยิ่งใหญ่ โครงการนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลก ไม่เพียงเพราะเทคโนโลยีขั้นสูง แต่ยังเพราะศักยภาพในการเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจและการเดินทางของประเทศ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกรถไฟหัวกระสุนไทยมีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัยและมีความแอโรไดนามิกสูงตัวรถสีขาวเงินตัดด้วยเส้นสีแดงและน้ำเงิน สื่อถึงความสง่างามและความภาคภูมิใจในชาติ การออกแบบเน้นการลดแรงต้านลมเพื่อให้วิ่งได้อย่างราบรื่นและเงียบแม้ใช้ความเร็วสูง หัวรถถูกออกแบบให้ยาวและโค้งเพื่อเพิ่มเสถียรภาพ คล้ายกับรถไฟชั้นนำของญี่ปุ่นและจีน ภายในรถไฟตกแต่งอย่างหรูหราและให้ความรู้สึกกว้างขวาง แสงไฟนุ่มนวลและหน้าต่างขนาดใหญ่ช่วยให้ห้องโดยสารสว่างสบาย ที่นั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีพื้นที่ขากว้างสามารถปรับเอนได้พร้อมที่วางเท้าและหน้าจอส่วนตัวในบางชั้นบริการ สำหรับชั้นธุรกิจและชั้น First Class มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเทียบเท่าการเดินทางทางอากาศระดับพรีเมียมเช่นเบาะปรับนอนได้ระบบชาร์จไฟพื้นที่ Wi-Fi และบริการอาหารบนรถ ในส่วนของสเปครถไฟหัวกระสุนไทยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะแรกและจะสามารถวิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อโครงสร้างพื้นฐานพร้อม รถใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์หรือเครื่องบินระบบกันสะเทือนและเก็บเสียงถูกออกแบบให้ลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนิ่งและเงียบแม้วิ่งด้วยความเร็วสูง เรื่องความปลอดภัยก็เป็นหัวใจหลัก รถไฟใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติหลายชั้น ทั้งระบบตรวจจับความเร็วสิ่งกีดขวางและเบรกอัตโนมัติศูนย์ควบคุมจะตรวจสอบข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อให้แน่ใจว่ารถไฟทุกขบวนทำงานอย่างแม่นยำและปลอดภัย โครงสร้างรางและสถานีได้รับการออกแบบให้ทนต่อสภาพอากาศร้อนและฝนตกหนักตามสภาพภูมิอากาศของไทย ในด้านสมรรถนะรถไฟหัวกระสุนไทยแสดงให้เห็นถึงการเร่งและเบรกที่ยอดเยี่ยม สามารถเร่งถึงความเร็วเดินทางได้ภายในเวลาไม่กี่นาที และผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนความเร็ว ระบบไฟฟ้ายังสามารถกู้คืนพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ใหม่ ทำให้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีบนขบวนรถก็ทันสมัยสุดๆ ห้องโดยสารมีจอแสดงข้อมูลเส้นทาง เวลาและความเร็วอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบริการความบันเทิงและช่องชาร์จไฟสำหรับทุกที่นั่ง ระบบไฟและอุณหภูมิควบคุมอัตโนมัติตามช่วงเวลาเพื่อเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสาร พร้อมระบบกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง สถานีของโครงการนี้ก็สวยงามไม่แพ้กัน ออกแบบให้ทันสมัยสะอาดและเป็นระบบอัจฉริยะมีระบบจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติการยืนยันตัวตนด้วยไบโอเมตริก และระบบจัดการสัมภาระอัจฉริยะทุกพื้นที่ถูกออกแบบให้รองรับผู้สูงอายุและผู้พิการ พร้อมเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่น ๆ ได้อย่างสะดวกเช่นรถไฟฟ้ารถบัสและสนามบิน โครงการนี้ยังมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจอย่างมหาศาล เพราะจะช่วยลดเวลาเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างงานจำนวนมากเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างไทยลาวและจีนจะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงในเอเชีย ส่งผลดีต่อการค้า การเดินทางและความร่วมมือระดับภูมิภาค ในด้านราคาค่าโดยสารรัฐบาลตั้งใจจะให้มีราคาที่เข้าถึงได้ เพื่อให้คนไทยทั่วไปสามารถใช้บริการได้จริง มีระบบจองตั๋วออนไลน์แบบเรียลไทม์ และอาจมีบัตรโดยสารพิเศษหรือแพ็กเกจเดินทางร่วมกับระบบขนส่งอื่น ๆ อีกหนึ่งจุดเด่นคือเรื่องสิ่งแวดล้อม รถไฟความเร็วสูงช่วยลดการใช้พลังงานและการปล่อยคาร์บอนจากการเดินทางทางถนนและทางอากาศ และมีแผนจะใช้พลังงานสะอาดมาขับเคลื่อนระบบในอนาคต